มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สาธุ
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตทานะ บารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถ ปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี
คือมาแบบนี้
กรุณามุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อธิฐานะปรมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปรมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถ ปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปรมีสัมปันโนเมตตาอุปปรมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปรมีสัมปันโน ไมตรีเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปรมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนทัสสะปรมีสัมปันโนทัสสะอุปปรมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถ เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหัง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น อาเวลาโหนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอภัยยาปัจจาโหนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุ ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสภะคะวะโต โออาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ พา แนวดีๆก็สิเข้ามาบาดนี้เขาเริ่มต้นดีแล้ว สิ่งใดบ่ดีให้มันผ่านไปเหมือนสุอย่างเหลือไว้แต่แนวดีๆครับมีโอกาสดีๆมาต่อ ก็อ้างอิงเอาคุณ พระศรีรัตนตรัยพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ที่หัวหน้าพาทุกคนได้กราบไหว้สักการะบูชามาเป็นประจำ ดลบันดาลให้สมาชิกหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้รับโอกาสดีๆได้รับสิ่งดีๆมาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับชีวิตของตนเองและก็ครอบครัว ทุกๆคนให้สมบูรณ์พูนผลมีอายุวันะสุขาภละธนสารสมบัติบ่ขาดบ่เขินกินบ่บกจกบ่ลงไปแสดงมองใดให้คนฮักคนหอมคนนิยมสมพรให้คนฮักคนหลงคนหลงคนไหลคนได้ยินชื่อยินเสียงแล้วกินบ่ได้อยู่บ่เป็นอยากมาพบมาพ้อมาเห็นให้ได้เงินได้ทองได้แนวใดอยากได้ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ เป็นการสวดมนต์ สวดมนต์ปีใหม่ สวดมนต์ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่สู่ทุกคน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ขอให้ พรจงถึงทุกคนนำนะคะ
เดี๋ยวมีเวลาคนจังสิแจกอีกคือแจกแจกอีกอยู่
<laughs> เอาคืออยากแจกอีกอยู่
เดี๋ยวไปไปมื้อนี้ไปฮอดตะเวนอยู่ดอก
<laughs> เอากล่องคือม้วน เอ้ย เรียบร้อยแล้ว บ้านถอดถอดหัว แม่ได้หยัง แม่ได้แนวกิน
ลาอีแม่จังได๋จะมาได้คักได้แน่แต่ลูก
<laughs>
ได้พ่อที่แม่มาได้ส่ง
บ่ได้คักได้แน่ นะคะ สวดมนต์แล้วเรียบร้อย โอ้ย ลุก <laughs> ปวดขา <laughs> สวดมนต์ปีใหม่เรียบร้อยแล้ว ส่งท้ายปีเก่า <laughs> เอาก็ได้ท้าย <laughs> ส่งท้ายปีเก่า สองห้าหกห้า นะคะ ต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกหก นะคะ
อะเจ้าคือบ่ทันได้ม้างผมอยู่
ฟ้าวมาสวดมนต์
เจ้ามาแล้วนั่งมาสวดก่อนหมู่เลยข้อยเห็นนั่งมานั่งตั้งแต่บทแรก
ฟ้าว ฟ้าวมา
ก็บ่ต้องเป็นหยังมื้อแลงเจ้าก็ใส่ทรงนี้แล้วเจ้าบ่ต้องล้างหัวเจ้าก็เอาขึ้นนี่ล่ะ
เออ
มันยังได้อยู่อีกสามงานอยู่
ฟ้าวมาสวดมนต์
นะครับ
ค่ะ เอา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะ ที่นครราชสีมาพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ